สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะมารีวิวตัวละครกัสนะครับหรือว่า Cursed Berserker Paladin นะครับทุกคนตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครลับนะครับที่สามารถหาได้จากประตู Portal นะทุกคนนะเดี๋ยว Portal อะไรเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับว่าหายังไงนะทุกคนนะแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณน้องสตังนะครับผมเป็นน้องใน Discord นะครับให้ยืมรหัสมารีวิวนะครับทุกคนตัวละครตัวเนี้ยโคตรสุดนะบอกเลยนะครับแต่ว่า buff เนี่ยยังไม่สุดนะครับแต่ stat โคตรสุดนะครับเป็น Full S นะครับทุกคนแล้วก็ buff เป็น Requiem นะครับในส่วนของ Spirit เนี่ยก็คือเป็น Storm นะทุกคนนะเป็น Storm Spirit Storm Spirit เนี่ยมันจะทำการลด cooldown 25%นะครับถือว่าโอเคนะครับใช้ได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครสายครินะครับเห็นป่ะมันจะเขียนว่ามีโอกาสติด critical นะครับ 40% นะครับนะตัวเป็น Secret นะครับเวล70 EVO เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวละครเนี่ยเป็นระดับ Shiny นะครับทุกคนนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ cosmetic นะครับเนี่ยที่ทุกคนเห็นเนี่ยที่เป็นการถือดาบเนี่ยก็คือเป็น cosmetic หรือว่า blessing นะครับถ้าเกิดว่ากดที่รูปอาวุธนะครับนะเนี่ยตอนนี้พี่กดอยู่ที่รูปอาวุธนะครับมันก็จะเป็นการถือดาบเท่นะเว้ยพี่ว่าแม่งโคตรเท่เลยนะทุกคนนะอย่างเท่ทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นแบบเนี่ยถ้ากดไปรูปเสื้อก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนนะก็จะมีการคือจะเท่เข้าไปใหญ่เลยนะโอ้โหเท่ว่ะตัวเนี้ยคือถ้าขายได้อะบอกเลยนะครับตัวเนี้ยมีราคานะครับถ้าขายได้แต่รู้สึกว่าตอนเนี้ยมันยังขายไม่ได้นะครับทุกคน โอเคถ้าเกิดว่าใครอยากได้ตัวนี้นะครับนะจุดเริ่มต้นนะครับทุกคนก็ต้องไปเล่น Infinity มาก่อนนะครับทุกคนก็ต้อง warp ไปที่ตัวของ Story เนาะแล้วก็เข้ามาตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็ต้องไปเล่นInfinity ด่านที่มัน drop เนี่ยนะครับ Cursed Kingdom นะเห็นปะทุกคนเห็น Cursed Kingdom ถ้าไอเนี่ยเป็นสีฟ้าเนี่ยเป็นระดับ rare นะครับแล้วก็สีม่วงเป็นระดับ Epic นะครับก็คือเราต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะได้เป็น Cursed Kingdom ที่เป็น Mythic นะครับทุกคนจริงๆเนี่ยคลิปหาประตูเนี่ยพี่ได้ทำคลิปแยกไว้แล้วนะครับทุกคนไปดูในช่องพี่ได้เลยนะครับทุกคนนะแต่ถ้าเกิดว่าไปเล่นกับคนอื่นแล้วเขามีเป็น Cursed Kingdom นะครับ Portal ที่เป็นระดับ Mythic เนี่ยเราก็ไปเล่นได้เลยนะครับมีโอกาสได้ประตู Secret นะครับทุกคนประมาณนี้นะครับวิธีการหานะครับนะก็ให้เล่นไปถึง wave ที่31แล้วก็ออกเกมประมาณนี้ทุกคนหรือว่าใครจะเล่นยาวไปจน100 wave เลยก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าพี่แนะนำว่าเล่นแค่31 wave ก็พอนะครับทุกคนเนี่ยใส่ชุดแล้วแบบคอสแม่งโคตรเท่ทุกคนแล้วน้องมันทำผมอะไรวะเนี่ยแต่ชุดมันเท่จริงๆด้วยเนี่ยเท่มากเลยทุกคนแล้วก็มีแสงคือแบบโอ้โหโคตรเข้าทุกคน เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าของที่ใช้ EVO นะครับมันใช้เป็นอะไรนะทุกคนนะมันน่าจะใช้เป็นดาบอะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวลองหาดูก่อนนะน่าจะเป็นตัวนี้ป่ะ Curse Sword นี่นะครับของ EVO ก็คืออันนี้ทุกคนนะ Curse Sword นะครับทุกคนเนี่ยเห็นว่ามันจะเขียนอยู่ว่าใช้ EVO ตัว Curse Berserker Knight นะครับทุกคนก็ของ EVO ประมาณนี้นะครับทุกคนเนี่ยก็มีดาว Dark อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนนะเดี๋ยวใช้เงินอีก 40,000 ด้วยนะครับทุกคนอ่ะของ EVO 1 อันประมาณนี้นะครับทุกคน ในส่วนของ trait หรือว่า reroll นะครับตัวที่น้องมันได้เนี่ยก็จะเป็นของ Requiem นะทุกคนนะ Requiem เนี่ยมันทำอะไรได้นะเอ้าตรงนี้ยัง bug อยู่อีกเหรอทุกคนตรงนี้มันยังไม่แก้เหรอไม่เป็นไรนะ Requiem นะที่พี่จำไม่ผิดนะครับมันจะบวก damage 20% แล้วก็บวกระยะ 15% หรือเปล่าพี่จำไม่ได้แล้วทุกคน โอเคทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าตัวละครนี้จะเก่งขนาดไหนแล้วก็จะวางได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันใน Infinity เลยนะครับทุกคนไปกันเลยนะครับ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้พี่ก็ฟาร์มเงินมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะวางตัวกัดให้ดูแล้วกันนะครับทุกคน Berserker Paladin นะครับทุกคนเมื่อเราวางลงไปแล้วนะครับนี่รูปแบบการโจมตีมันจะเป็นแบบนี้ไว้ทุกคนเนี่ยก็คือเป็นฟันเป็นสีแดงๆแบบตีเป็นทางตรงนะครับตีแอร์ไม่ได้นะทุกคนนะวางไปปุ๊บเนี่ยมันตีแอร์ไม่ได้นะครับทุกคนจะเห็นว่า damage อยู่ที่ 3,724 นะครับทุกคนนะแล้วก็มันจะ cooldown เนี่ย4วิแต่ว่าเรามีสปิริตนะครับมันจะลดไป 25% นะครับก็ลบไป1วิตี3วินี่คือตีโคตรเร็วนะครับทุกคนนะโอเคไหมประมาณนี้นะครับทุกคนเนาะ อ่ะอัพขั้นที่1นะครับใช้เงิน 2,500 นะทุกคนนะจะได้ damage เป็น 6,694 นะครับแล้วก็ cooldown เป็น 3.6 วิระยะ 29 นะครับทุกคนประมาณนี้อัพขั้นต่อไปกันเลยนะครับทุกคนนะขั้นต่อไปเนี่ยใช้เงิน 2,850 นะครับจะมีแอนิเมชันใหม่ด้วยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับนะนี่นะครับแอนิเมชันใหม่นะครับนะนี่ขั้นที่3นะทุกคน แอนิเมชันของขั้นที่3ก็ยังตีเป็นทางตรงเหมือนเดิมแต่ว่าก็ตีแอร์ไม่ได้นะครับ damage 9,600 นะครับ cooldown 4.9 วิระยะ 38 นะครับก็คือตีไกลกว่าเดิมพอสมควรนะทุกคนนะตีเป็นทางตรงแบบนี้นะครับนะทุกคนนะมีโอกาสติด cri อยู่ที่ 40% นะทุกคนถ้าเกิดว่าจำที่พี่บอกต้นคลิปได้ปะมันเป็นตัวสาย cri นะครับตัวเนี้ยเห็นปะมันจะติด cri บ่อยอยู่นะทุกคนอ่ะขั้นต่อไปกันเลยนะครับใช้เงิน 3,750 นะครับทุกคนนะก็คือขั้นที่4เนาะจะได้ damage เป็น 1,800 นะครับ21นะครับทุกคนนะแล้วก็ cooldown 4.5 วิระยะ 39.6 นะครับทุกคนเฮ้ยตัวแอร์มันหลุดไปพี่อาจจะต้องวางหมีแก้หน่อยทุกคนนะเดี๋ยวเอาวางหมีตรงนี้แล้วกันนะครับ ให้หมีมันกันตัวแอร์หน่อยแล้วกันนะครับทุกคนนะอัพไปสักขั้น 9 แล้วกันให้หมีกันตัวแอร์ตรงนู้นนะครับทุกคนประมาณนี้ โอเคนะทุกคนนะขั้นต่อไปกันเลยนะครับนะขั้นต่อไปใช้เงิน 4,350 นะครับมีแอนิเมชันใหม่นะครับ Berserker Slam นะครับทุกคนนะ อ่ะขั้นที่ 5 แล้วนะครับทุกคนนะขั้นที่5เนี่ยจะเป็นขั้นตี full ถือว่าเป็นขั้นที่ดีมากนะทุกคนนะขั้นนี้ตี full คือส่วนตัวพี่ชอบขั้นนี้นะเพราะมันตี full นะครับ damage 12,000 นะครับแล้วก็ตี3วินะครับเพราะว่าเรา4วิลบ1นะก็เหลือ3แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นสปิริตตัวอื่นเนี่ยก็คือ4วินะครับทุกคนนะแต่ว่าตัววงมันเล็กกว่าเดิมนะครับเหลือ 30.4 นะครับแต่ว่ามันได้ตี full นะทุกคนนะ ประมาณแบบนี้เลยนะครับทุกคนเนาะ อ่ะขั้นต่อไปกันเลยนะครับทุกคนนะขั้นต่อไปเนี่ยใช้เงิน 5,250 นะครับทุกคนจะได้ damage เป็น 13,188 นะครับ แล้วก็ cooldown 3.6 วิถือว่าตีเร็วมากนะครับ ระยะ 31 นะครับทุกคนเนาะยังตี full อยู่นะครับ ในขั้นที่ 6 นะครับทุกคนนะ โอเค แต่ก็ยังตีแอร์ไม่ได้เหมือนเดิมว่ะทุกคน อ่ะ ขั้นต่อไปกันเลยนะทุกคนนะ ขั้นต่อไปเนี่ยใช้เงิน 6,750 นะครับ Berserker Triple Strike นะครับทุกคนเป็นแอนิเมชันใหม่นะครับทุกคนนะ ก็รูปแบบเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับนะแอนิเมชันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ ส่วนใหญ่แอนิเมชันเป็นสีแดงหมดเลยนะทุกคน เป็นการฟันดาบลงพื้นนะครับนะ ทุกคนดูนะ เนี่ยประมาณนี้นะทุกคนนะ damage 24,865 นะครับ cooldown 6.5 วิเนาะ ระยะไกลกว่าเดิมพอสมควรนะครับ ระยะ 47.5 นะ กว้างมากๆนะ กว้างมากๆเลยทุกคน ประมาณนี้นะครับ แต่ก็ยังตีแอร์ไม่ได้เหมือนเดิม ตัวนี้น่าจะตีแอร์ไม่ได้นะครับทุกคนนะ เออ ข้อเสียคือตีแอร์ไม่ได้แหละทุกคน ประมาณนี้นะครับทุกคน ต่อไปขั้นต่อไปใช้เงิน 7,750 นะครับ จะได้ damage เป็น 26,073 นะครับ cooldown ลดลงมาเหลือ 6.1 วินะครับ ระยะเพิ่มเป็น 48.8 ก็คือตีไกลกว่าเดิมนะครับนะ ยังตีเป็นทางตรงอยู่นะครับทุกคน มาขั้นต่อไปกันเลยนะครับ ใช้เงิน 9,500 นะครับทุกคนนะ ขั้นนี้นะครับ ขั้นที่ 9 เนี่ย รูปแบบ อุ้ยโหแอนิเมชันอย่างสวยทุกคน เอฟเฟกต์อย่างอลังการนะทุกคน ขั้นนี้นะครับ damage 26,878 นะครับ cooldown 5.7 วิตีเร็วกว่าเดิมนะครับนะ คือน้องมันมี Spirit Storm ด้วยเนี่ย เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะตัวนะ ระยะก็ไกลกว่าเดิมนิดนึงนะครับ 49.5 นะครับ แต่ส่วนตัวพี่ก็ยังชอบขั้นที่เป็น full มากกว่านะ แต่ว่าขั้นนี้ต้องยอมรับว่าแอนิเมชันค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ ขั้นนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับทุกคน อ่ะ ขั้นต่อไปกันเลยนะครับนะ ขั้นต่อไปใช้เงิน 11,000 นะครับทุกคนนะ จะได้ damage เป็น 27,684 cooldown 5.3 วิ ระยะ 50.2 แล้วครับแอนิเมชันเนี่ยก็ยังเป็นเหมือนเดิมแต่ว่า circle ใหญ่กว่าเดิมนะครับทุกคนนะ circle นี่ใหญ่กว่าเดิมนะ เห็นได้ชัดเลยนะครับทุกคน มาขั้นต่อไปนะครับทุกคนขั้นต่อไปใช้เงิน 12,000 นะครับ damage จะเป็น 45,000อุ้ยขั้นนี้ดีนะทุกคนนะ ขั้นนี้ค่อนข้างดีนะครับ ขั้นที่ 10 นะครับไอ้ขั้นที่ 11 แล้วเดี๋ยวใช่ปะขั้นนี้ damage 45,300 นะครับ cooldown 8.1 วินะครับ เรามี Storm Spirit นะครับ ก็จะเหลือแค่ 6.1 วินะครับนะระยะ 50.2 ตี full นะครับ ขั้นนี้ค่อนข้างดี meta นะขั้นเนี้ย meta มากๆขั้นนี้แต่ตีแอร์ไม่ได้ <laughs> ตีแอร์ไม่ได้เรียก meta ได้ปะ <laughs> โอเคทุกคนขั้นต่อไปนะครับนะทุกคนนะ ขั้นต่อไปนะครับนะขั้นสุดท้ายแล้วมั้งนะครับ ใช้เงิน 12,800 นะครับ damage สุดท้ายเนี่ย 51,340 นะครับนะ cooldown 7.7 วินะครับนะ ลบไป 1.9 นะครับ ก็ค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็ระยะ 51.1 นะครับ ทุกคนประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ buff Requiem มันจะวางได้กี่ตัว เดี๋ยวขอลองดูหน่อยนะทุกคนนะ อ่ะ2ตัว 3 ตัว วางได้3ตัวนะครับทุกคนนะอ่ะทีนี้นะครับ <coughs> วางได้3ตัวแล้ว1ตัวมันใช้เงินเท่าไหร่ วิธีคำนวณเงินก็คือเอาตัวนี้คูณ4นะครับ 20,000 ให้เรากดขายแล้วก็คูณ4นะครับก็น่าจะใช้เงินประมาณ 80,000 เนาะต่อ1ตัวใช้เงินประมาณ 80,000 กลมๆแล้วกันนะครับทุกคนนะ 80,000 ถ้าเอาแบบเป๊ะๆก็ 80,500 ป่ะ125คูณ4ก็500ใช่ไหมทุกคน80,500นะครับนะ1ตัวใช้เงิน 80,500 นะครับ ทีนี้น่ะมันวางได้3ตัวใช่ไหมทุกคนเรามาคำนวณเล่นๆกันนะทุกคนนะ 80,500 ใช่ป่ะถ้าวาง3ตัวเนี่ยก็จะใช้เงินอยู่ที่ประมาณ 200,000 โอ้โหค่อนข้างเยอะเลยว่ะ 200,000 นะครับแล้วก็ damage เนี่ยถ้าเกิดว่าเรา buff ก่อนนะเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ buff ดูนะครับ buff ไปเข้าให้นะครับทุกคนนะ damage จะเป็นอีกโหบวกมาอีก 10,000 นะครับทุกคนนะอ่ะมาดู damage กันนะครับก็จะเป็น51340คูณเอ้ยอ่ะคูณ3เอ้ยเป็นบวกเลยต้องเป็นบวกก่อนนะครับทุกคนบวก10268นะครับ นี่นะครับ damage รวม buff อยู่ที่ 61,608 นะครับแล้วถ้าเกิด3ตัวก็คูณ3นะครับทุกคนนะ damage 3ตัวจะอยู่ที่ 180,000 ถือว่า เงิน up จะไม่พอเดี๋ยว3ตัวถ้าเป็น Almighty ก็ ถ้าเป็น Almighty ก็น่าจะวางตัวเดียวจบเลยนะวางตัวเดียวก็น่าจะได้ damage น่าจะถึง 180,000 ป่ะถ้าเกิดเป็น Almighty ทุกคนถ้าเกิดใครมีตัว Berserker หรือว่า กัส Almighty ก็ damage เท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆใต้คลิปวิดีโอได้นะครับทุกคนประมาณนี้เนาะ นี่เลยนะครับ อันสุดท้ายตี full ถือว่าโอเคนะทุกคนนะดีมากดีมากเลยนะครับนะ เนี่ยในส่วนสปิริตมันก็จะขึ้นบอร์ดปะลด cooldown 25% นะครับ Storm Spirit นะครับทุกคนประมาณนี้นะ แต่ก็ตีแอร์ไม่ได้น่าเสียดายตรงนี้แหละทุกคน โอเคครับทุกคนคลิปนี้เนี่ยก็คงประมาณนี้แหละนะครับทุกคนนะยังไงก็ขอบคุณน้องสตางค์อีกครั้งนะครับให้รหัสยืมมารีวิวนะครับทุกคนนะเอ้ยพี่ทำไมพี่ชอบพูดว่าให้รหัสยืมมารีวิววะพี่ต้องพูดว่าให้ยืมรหัสมารีวิวป่ะวะ <laughs> พี่ทำไมพี่ชอบพูดกลับกันวะทุกคนโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนสวัสดีครับ